นี่คือสคริปต์ภาษาไทยฉบับเต็มที่ถูกแปลโดยตรงจากต้นฉบับ ไม่มีวงเล็บ ไม่มีขีดใดๆ พร้อมใช้สำหรับการพากย์วิดีโอ หรือการพูดสดบนช่องของคุณ นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่เป็นนักล่าแห่งท้องฟ้าที่ได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งฟ้า นี่คือความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศสหรัฐประยานน้อยเป็นความหวาดกลัวที่เข้ามาหลอกหลอนศัตรู F-16 Fighting Falcon F-16 คือเครื่องบินที่เปลี่ยนโฉมหน้าสงครามในสนามรบ ความเร็ว ความแรง ความคล่องตัว ทุกสิ่งผสานกันจนกลายเป็นสุดยอดแห่งยุค ปัจจุบันกองทัพกว่า 25 ประเทศยังคงยกให้เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่ง มันเดบิวต์ครั้งแรกในปี 1970 และเมื่อบินขึ้น สงครามก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ F-16 พิสูจน์ตัวเองในทุกสมรภูมิไม่ว่าจะอิรัก อัฟกานิสถาน หรือในปี 2019 เมื่อความตึงเครียดระหว่างปากีสถาน และอินเดียบนท้องฟ้าถึงจุดสูงสุด F-16 ก็ยังคงทำหน้าที่คนเฝ้าฟ้าทุกครั้ง พูดถึงความเร็ว ทะยานด้วยเกินเสียงเป็น2เท่า หรือเทียบเท่าความเร็วราว 2,120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลองจินตนาการว่าในเสี้ยววินาทีมันบินจากขอบฟ้าด้านหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ราวกับสายฟ้าแลบ ด้านขุมพลัง F-16 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนประสิทธิภาพสูงจาก General Electric หรือ Pratt & Whitney ซึ่งไม่เพียงยกรันเวย์ขึ้นเหนือฟ้า แต่ยังสามารถบดขยี้ศัตรูให้กลายเป็นผุยผง ระยะบินของมันก็น่าทึ่ง เมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็ม และมีระบบเติมน้ำมันกลางอากาศ มันสามารถบินได้ไกลถึงประมาณ 4,220 กิโลเมตร และถ้ามีระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศระหว่างบิน มันจะกลายเป็นเจ้าฟ้าจักรวาล แต่นี่ไม่ใช่แค่ความเร็ว และพลังเพียงอย่างเดียว สิ่งที่ทำให้มันยอดเยี่ยมก็คือคลังอาวุธ F-16 คืออาวุธเคลื่อนที่ครบครัน ประกอบด้วย AIM-9 Sidewinder ที่ใช้โจมตีทางอากาศระยะใกล้ ยิงศัตรูตกได้ก่อนกับพริบตา AIM-120 AMRAAM ระยะกลางติดเรดาร์นำทาง จับล้มเป้าหมายจากระยะไกล AGM-65 Maverick สำหรับโจมตีเป้าใต้ดินอย่างรถถัง หรือค่ายบัญชาการให้พินาศ GBU-12 Paveway ระเบิดเลเซอร์นำทาง เข้าเป้าเป๊ะไม่มีพลาด JDAM ระเบิดอัจฉริยะระบบ GPS ใช้งานได้ทุกฤดูกาล กลางวัน หรือกลางคืน ยิงเป้าแตกละเอียด และปืน Vulcan ขนาด 20 มิลลิเมตร ชุบชีวิตศัตรูด้วยกระสุนรัวภายในไม่กี่วินาที คอกพิทของ F-16 คือผลงานชิ้นเอกของเทคโนโลยี ที่เลือกลำแสง HART ระบบควบคุมไหลแบบ Fly-by-Wire ดิจิทัล และเรดาร์ที่ทันสมัยสุด พิสูจน์ตัวเองให้ผู้ขับมีความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมท่ามกลางสมรภูมิ เวอร์ชันล่าสุด F-16V หรือชื่อเล่นว่า Viper คือเหมือนได้ชีวิตใหม่มาพร้อม AESA เรดาร์ อิเล็กทรอนิกส์อากาศขั้นสูง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ดีขึ้น เทคโนโลยีกลางคืน และการใช้งานอาวุธยุคที่ 5 ช่วยให้มันพร้อมสำหรับภารกิจยุคใหม่อย่างเต็มตัว นั่นคือเหตุผลที่กองทัพจากปากีสถาน ตุรกี อียิปต์ ซาอุดีอาระเบีย อิสราเอล เกาหลีใต้ และอีกหลายชาติยังคงใช้ F-16 เป็นหัวใจหลักของฝูงบิน เพื่อนเพื่อนเอง 16 ไม่ใช่แค่เครื่องจักร มันคือพันธสัญญาแห่งการปกครองฟ้า ความหวาดกลัวในใจศัตรู และเกราะกำบังแห่งชาติ คำถามคือ คุณอยากรู้เรื่องราวทั้งหมดของเครื่องบินลำนี้ ในทุกความสามารถ ทุกรายละเอียด ทุกแง่มุมสงคราม หรือไม่ ถ้าใช่ กดติดตามช่องตอนนี้เลย กดไลค์คลิป และแสดงความคิดเห็นว่าคลิปหน้าอยากดูเรื่องเครื่องบินลำไหน อยากเห็นความเร็วของราเฟล หรือความพึ่งพาตัวเองของ JF-17 หรืออาจจะพลังของซู 35 หรือความสงบเงียบแห่งภารกิจของ F-22 Raptor ก็ตาม คุณเป็นคนเลือก จะให้ครับ เรากำลังนำเสนอซีรีส์เครื่องบินรบที่อันตรายที่สุด ทันสมัยที่สุด และโดดเด่นที่สุดในโลก ซีรีส์นี้จะทำให้คุณร็อกยกคลิปถัดไปทุกวินาที ผู้ดำเนินรายการขอลาก่อน พบกันในการบินครั้งหน้า จนกว่าจะถึงตอนนั้น ท้องฟ้าเป็นของ F-16 Fighting Falcon ครับ หากคุณต้องการคำแนะนำเรื่องเพลงบรรเลง แนะนำภาพ หรือสไตล์ใดจัดเต็มยินดีช่วย ฝากแจ้ง